กิจการบทที่สิบเก้า เปาโลมาที่เมืองเอเฟซัส ขณะที่อปอลโลยังอยู่ในเมืองโครินธ์ เปาโลเดินทางบกผ่านแคว้นฟรีเจีย มายังเมืองเอเฟซัส ท่านพบสาวกบางคนที่นั่น จึงถามเขาทั้งหลายว่า เมื่อท่านทั้งหลายเชื่อนั้น ท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่า พวกเขาตอบว่า เปล่า เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เรายังไม่เคยได้ยินเลย เปาโลจึงถามพวกเขาว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายได้รับบัพติศมาอะไร พวกเขาตอบว่า บัพติศมาของยอห์น เปาโลจึงกล่าวว่า ยอห์นให้รับบัพติศมาที่แสดงการกลับใจใหม่ และบอกคนทั้งปวงให้เชื่อในพระองค์ ผู้จะเสด็จมาภายหลัง คือพระเยซู เมื่อได้ยินอย่างนั้น พวกเขาจึงรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเปาโลวางมือบนตัวพวกเขาแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับพวกเขา พวกเขาจึงพูดภาษาแปลกๆ และเผยพระวจนะ คนเหล่านั้นมีประมาณสิบสองคน เปาโลเข้าไปในธรรมศาลา และกล่าวด้วยใจกล้าเป็นเวลาสามเดือน ถกปัญหาและชักชวนเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า แต่บางคนมีใจแข็งกระด้างไม่ยอมเชื่อ และพูดหยาบช้าเรื่องทางนั้นต่อหน้าชุมนุมชน เปาโลจึงแยกจากพวกเขา และพาพวกสาวกไปด้วย แล้วท่านไปอภิปรายในห้องประชุมของท่านผู้หนึ่งชื่อทีรานัสทุกวัน ท่านทำเช่นนั้นติดต่อกันสองปี จนชาวแคว้นเอเชียทั้งพวกยิวและพวกกรีก ได้ยินพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า บุตรของเสวา พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโล ไปวางบนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วย แล้วโรคก็หาย และผีร้ายก็ออกจากเขา แต่พวกยิวบางคนที่เที่ยวเป็นหมอผี พยายามใช้พระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า กับพวกที่มีผีเข้าว่า ข้าสั่งเจ้าโดยพระเยซู ผู้ที่เปาโลประกาศนั้น บุตรชายเจ็ดคนของเสวา ซึ่งเป็นหัวหน้าปุโรหิตคนหนึ่งของชาวยิว ก็ทำอย่างนั้น ผีร้ายจึงพูดกับพวกเขาว่า พระเยซูนั้นข้าก็คุ้นเคย และเปาโลนั้นข้าก็รู้จัก แต่พวกเจ้าเป็นใครกัน แล้วคนที่มีผีสิงนั้นก็กระโดดใส่คนเหล่านั้น และต่อสู้เอาชนะพวกเขา จนเขาต้องหนีออกจากบ้านนั้น ในสภาพเปลือยกายและบาดเจ็บ เมื่อทุกคนที่อยู่ในเมืองเอเฟซัส ทั้งพวกยิวกับพวกกรีกรู้เรื่องนี้ พวกเขาต่างมีความเกรงกลัว และพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญ มีหลายคนที่เชื่อแล้ว มาสารภาพและเปิดเผยพฤติกรรมของพวกเขา และหลายคนที่ใช้เวทมนต์คาถา เอาตำราของพวกตนมาเผาไฟเสียต่อหน้าคนทั้งปวง ตำราเหล่านั้นคิดเป็นเงินมีราคาถึงห้าหมื่นเหรียญเงิน พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผลเจริญ และมีอานุภาพยิ่ง เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้สิ้นสุดแล้ว เปาโลตั้งใจว่า หลังจากไปทั่วแคว้นมาซิโดเนียกับแคว้นอาคายาแล้ว จะเลยไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ท่านกล่าวว่า หลังจากข้าพเจ้าไปที่นั่นแล้ว ข้าพเจ้าจะต้องไปเห็นกรุงโรมด้วย ท่านจึงใช้ผู้ช่วยของท่านสองคน คือทิโมธีกับเอราทัส ไปยังแคว้นมาซิโดเนีย ส่วนท่านเองยังอยู่ในแคว้นเอเชียต่อไปอีกระยะหนึ่ง การจลาจลที่เมืองเอเฟซัส เวลานั้นเกิดการวุ่นวายอย่างยิ่ง เพราะเหตุทางนั้น เพราะว่ามีช่างเงินคนหนึ่ง ชื่อเดเมตริอัส เอาเงินมาทำเป็นรูปจำลองวิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิส ทำกำไรให้พวกช่างเงินเหล่านั้นอย่างมาก เดเมตริอัสเรียกประชุมช่างเหล่านั้น พร้อมกับคนทั้งหลายที่ทำกิจการคล้ายกัน แล้วกล่าวว่า นี่แน่ ท่านทั้งหลาย พวกท่านทราบอยู่แล้วว่า เราได้ทรัพย์สินเงินทองมาเพราะกิจการนี้ และพวกท่านก็ได้เห็น และได้ยินแล้วว่า ไม่ใช่เฉพาะในเมืองเอเฟซัสเมืองเดียว แต่เกือบทั่วแคว้นเอเชีย ที่เปาโลคนนี้ได้เกลี้ยกล่อม และชักนำคนจำนวนมากให้เลิกทางเก่า โดยกล่าวว่า รูปพระที่มือมนุษย์ทำนั้นไม่ใช่พระเจ้า น่ากลัวว่าไม่ใช่แต่อาชีพของเราจะเสียไปอย่างเดียว แต่วิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิสซึ่งเป็นใหญ่ จะเป็นที่หมิ่นประมาทด้วย และพระนางเองผู้เป็นที่นับถือของบรรดาชาวแคว้นเอเชีย กับคนทั่วโลกจะตกต่ำสิ้นศักดิ์ศรี เมื่อคนทั้งหลายได้ยินอย่างนั้น ต่างชุนเฉียวและร้องว่า เจ้าแม่อาร์เทมิสของชาวเอเฟซัสเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แล้วเกิดความวุ่นวายทั่วทั้งเมือง พวกเขาจึงพร้อมใจกันวิ่งและลากไกอัส กับอริสทาร์คัส ชาวมาซิโดเนีย เพื่อนร่วมเดินทางของเปาโลเข้าไปในเวทีมหรสพ เปาโลต้องการจะเข้าไปในกลุ่มคนด้วย แต่พวกสาวกไม่ยอมให้ท่านเข้าไป แม้แต่บางคนในพวกหัวหน้าศาสนาประจำแคว้นเอเชีย ซึ่งเป็นเพื่อนของเปาโล ก็ใช้คนไปวิงวอนเปาโลไม่ให้เข้าไปในเวทีมหรสพ เวลานั้น บางคนตะโกนว่าอย่างนี้ บางคนตะโกนว่าอย่างนั้น เพราะว่าที่ประชุมวุ่นวายมาก และคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามาประชุมกันเรื่องอะไร บางคนในฝูงชนก็ให้คำแนะนำแก่อเล็กซานเดอร์ คนที่ถูกพวกยิวผลักให้ออกมาข้างหน้า อเล็กซานเดอร์จึงโบกมือ และพยายามจะแก้ต่างต่อหน้าประชาชน แต่เมื่อคนทั้งหลายรู้ว่าเขาเป็นคนยิว พวกเขายิ่งส่งเสียงร้องพร้อมกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงว่า เจ้าแม่อาร์เทมิสของชาวเอเฟซัสเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อเลขานุการสภาเมืองทำให้ฝูงชนเงียบลงแล้ว จึงกล่าวว่า นี่แน่ ท่านชาวเอเฟซัส มีใครบ้างที่ไม่ทราบว่า ชาวเมืองเอเฟซัสนี้เป็นผู้ดูแลวิหารของเจ้าแม่อาร์เทมิสผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ดูแลรูปที่ตกลงมาจากฟ้า ในเมื่อไม่มีใครปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ได้ ท่านทั้งหลายควรอยู่ในความสงบ อย่าทำอะไรวู่วามไป ท่านทั้งหลายพาคนเหล่านี้มา ซึ่งไม่ได้เป็นพวกปล้นพระวิหาร หรือพูดหมิ่นประมาทพระของเราแต่อย่างใด เพราะฉะนั้น ถ้าเดเมตริอัสกับพวกช่างที่มีอาชีพอย่างเดียวกัน มีเรื่องกับใคร วันกำหนดว่าความก็มี ผู้พิพากษาก็มี ให้พวกเขาไปฟ้องกันเองเถิด ถ้าพวกท่านมีข้อหาอย่างอื่นอีก ก็ให้ตกลงกันในที่ประชุมสามัญ เพราะเราตกอยู่ในอันตรายที่จะถูกฟ้องว่าเป็นผู้ก่อการจลาจลในวันนี้ เนื่องจากเราไม่มีข้ออ้างอะไร ที่จะเป็นเหตุผลเพียงพอสำหรับความวุ่นวายครั้งนี้ เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท่านจึงให้เลิกชุมนุม กิจการบทที่ยี่สิบ เปาโลเดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนียและประเทศกรีก หลังจากความวุ่นวายสงบลงแล้ว เปาโลจึงให้ไปตามพวกสาวกมาพูดหนุนใจกัน แล้วอำลาพวกเขาไปยังแคว้นมาซิโดเนีย เมื่อเดินทางผ่านที่นั่น และพูดหนุนใจสาวกทั้งหลายอย่างมากแล้ว ท่านก็มายังประเทศกรีก พักอยู่ที่นั่นสามเดือน และเมื่อท่านกำลังจะลงเรือไปยังแคว้นซีเรียนั้น พวกยิวได้วางแผนทำร้ายท่าน ท่านจึงตัดสินใจกลับไปทางแคว้นมาซิโดเนีย พวกที่ไปกับเปาโลได้แก่ โสปาเทอร์ชาวเมืองเบโรอา ผู้เป็นบุตรของปีรัส อาริสทาร์คัส กับเซคุนดัสชาวเมืองเทสโลนิกา ไกอัสชาวเมืองเดอร์บี ทิโมธี ทิคิกัส และโตรฟิมัสจากแคว้นเอเชีย แต่พวกเขาเดินทางล่วงหน้าไปก่อน โดยคอยเราอยู่ที่เมืองโตรอัส หลังจากเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เราลงเรือออกจากเมืองฟิลิปปี และอีกห้าวันต่อมาก็มาทันพวกเขาที่เมืองโตรอัส และพักอยู่ที่นั่นเจ็ดวัน เปาโลเยี่ยมอำลาเมืองโตรอัส ในวันอาทิตย์เมื่อเราประชุมกันทำพิธีหักขนมปัง เปาโลก็กล่าวสั่งสอนเขาทั้งหลาย และเพราะท่านตั้งใจจะจากไปในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงกล่าวยืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืน ในห้องชั้นบนที่เราประชุมกันนั้น มีตะเกียงหลายดวง ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อยูติกัส นั่งอยู่ที่หน้าต่างกำลังง่วงนอนมากขึ้นทุกที ระหว่างที่เปาโลยังคงสอนยืดยาวต่อไป ในที่สุดเขาผล็อยหลับ และพลัดตกลงมาจากชั้นสาม เมื่อยกขึ้นมาก็พบว่าตายเสียแล้ว แต่เปาโลลงไปและก้มตัวกอดคนนั้นไว้ แล้วบอกว่า อย่าตกใจไปเลย เพราะว่าชีวิตยังอยู่ในตัวเขา เมื่อเปาโลกลับขึ้นไปห้องชั้นบน ท่านหักขนมปังและรับประทาน แล้วสนทนากับพวกเขาต่อจนสว่าง จากนั้นท่านก็ลาไป คนทั้งหลายจึงพาชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่กลับไป และพวกเขาก็ได้รับการหนุนใจไม่น้อยเลย การโดยสารเรือจากเมืองโตรอัสถึงเมืองมิเลทัส เราลงเรือก่อนและแล่นเรือไปยังเมืองอัสโสดตั้งใจว่าจะไปรับเปาโลที่นั่นเพราะท่านสั่งไว้อย่างนั้นเนื่องจากท่านเองตั้งใจไปทางบกเมื่อท่านพบเราที่เมืองอัสโสดแล้วเราก็รับท่านขึ้นมาแล้วไปยังเมืองมิทิเลนีหลังจากออกจากที่นั่นได้วันหนึ่งก็มาถึงยังบริเวณฝั่งตรงข้ามเกาะคีโอสพอวันที่สองมาถึงเกาะซามอส และอีกวันหนึ่งมาถึงเมืองมิเลทัส เพราะเปาโลตัดสินใจว่าจะแล่นผ่านเมืองเอเฟซัสไป เพื่อจะไม่ต้องเสียเวลาในแคว้นเอเชีย ท่านต้องการรีบไปให้ถึงกรุงเยรูซาเล็มถ้าเป็นได้ให้ทันวันเพนเทคอสต์ เปาโลกล่าวคำปราศัยกับบรรดาผู้ปกครองชาวเอเฟซัส เปาโลจึงส่งคนจากเมืองมิเลทัสไปยังเมืองเอเฟซัสเพื่อเชิญบรรดาผู้ปกครองในคริสตจักรนั้นมา เมื่อมาแล้วเปาโลจึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลายย่อมทราบอยู่แล้วว่าข้าพเจ้าประพฤติอย่างไรตลอดเวลาที่อยู่กับท่าน นับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในแคว้นเอเชีย ข้าพเจ้ารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมใจและด้วยน้ำตาต้องทนต่อการทดลองที่มาถึงตัวเองอันเนื่องจากแผนร้ายของพวกยิวสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นคุณประโยชน์ต่อพวกท่านข้าพเจ้าไม่ได้ละเว้นที่จะทำ แต่ประกาศกับพวกท่านและสั่งสอนพวกท่านทั้งในที่ชุมนุมชนและตามบ้านเรือน เป็นพยานทั้งกับพวกยิวและพวกกรีกเรื่องการกลับใจมาหาพระเจ้าและเรื่องความเชื่อในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นี่แน่บัดนี้พระวิญญาณทรงนำข้าพเจ้าให้ไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าที่นั่นบ้าง ยกเว้นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานกับข้าพเจ้าในทุกๆเมืองว่าเครื่องจำจองและความยากลำบากกำลังคอยข้าพเจ้าอยู่แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเอง ขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ของข้าพเจ้า และทำภารกิจที่ได้รับจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จคือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้า นี่แน่ บัดนี้ข้าพเจ้าทราบว่าไม่มีใครในพวกท่านซึ่งเป็นผู้ที่ข้าพเจ้าเที่ยวป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าให้นั้นจะได้เห็นหน้าข้าพเจ้าอีกเพราะฉะนั้นในวันนี้ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านทั้งหลายว่าแม้ท่านทุกคนจะหลงหายไป ข้าพเจ้าก็พ้นโทษแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้ละเว้นในการกล่าวเรื่องพระดำริทั้งสิ้นของพระเจ้าให้ท่านฟังจงเฝ้าระวังทั้งตัวพวกท่านเองและฝูงแกะซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแลและให้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์ ข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่าเมื่อข้าพเจ้าไปแล้วจะมีพวกสุนัขป่าที่ดุร้ายเข้ามาในหมู่พวกท่าน และจะไม่ละเว้นฝูงแกะไว้เลย และจะมีบางคนในหมู่พวกท่าน ออกมาบิดเบือนความจริง เพื่อชักชวนสาวกให้หลงตามพวกเขาไป เพราะฉะนั้นจงตื่นตัว และจำไว้ว่าข้าพเจ้าได้สั่งสอนเตือนสติพวกท่านทุกคน ด้วยน้ำตาทั้งกลางวันกลางคืนตลอดสามปีไม่ได้หยุดหย่อน บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้า และกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชน ข้าพเจ้าไม่ได้โลภเงินหรือทอง หรือเสื้อผ้าของใครเลย พวกท่านเองก็ทราบว่า มือทั้งสองของข้าพเจ้าจัดหาปัจจัยสำหรับตัวเอง และสำหรับพวกที่อยู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วในทุกเรื่อง เพื่อให้เห็นว่า ด้วยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้ เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อย และระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่พระองค์ตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เมื่อเปาโลกล่าวอย่างนั้นแล้ว จึงคุกเข่าลงอธิษฐานกับคนเหล่านั้น เขาทุกคนร้องไห้กันอย่างมาก พวกเขากอดเปาโลและจูบท่าน รู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่งยวด เพราะถ้อยคำที่ท่านกล่าวว่า พวกเขาจะไม่ได้เห็นหน้าท่านอีก แล้วเขาพาท่านไปส่งที่เรือ กิจการบทที่ ยี่สิบเอ็ด เปาโลเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเราลาพวกเขาแล้ว ก็ลงเรือแล่นตรงไปยังเกาะโคส พออีกวันหนึ่ง มาถึงเกาะโรส จากที่นั่นมาถึงเมืองปาทารา เมื่อเราพบเรือลำหนึ่ง กำลังจะไปเมืองฟินิเซีย จึงลงเรือลำนั้นแล่นต่อไป หลังจากมองเห็นเกาะไซปรัสแล้ว เราแล่นผ่านทางด้านทิศใต้ของเกาะ ตรงไปยังแคว้นซีเรีย แล้วจอดเรือที่ท่าเมืองไทระ เพราะจะเอาของบรรทุกขึ้นท่าที่นั่น เมื่อหาพวกสาวกพบแล้ว เราจึงพักอยู่ที่นั่นเจ็ดวัน บรรดาสาวกเตือนเปาโล โดยพระวิญญาณไม่ให้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม แต่เมื่อครบเจ็ดวันแล้ว เราก็ลาไป บรรดาสาวก พร้อมกับภรรยาและบุตร มาส่งเราออกจากเมือง แล้วเราคุกเข่าลงอธิษฐานที่ชายหาด และคำนับลาซึ่งกันและกัน จากนั้นเราลงเรือ และพวกเขาก็กลับบ้านไป เมื่อเราแล่นเรือจากเมืองไทระ ถึงเมืองทอเลเมอิสแล้ว เราจึงไปคำนับพี่น้อง และพักอยู่กับเขาทั้งหลายวันหนึ่ง พอวันรุ่งขึ้น เราก็จากไป และมาที่เมืองซีซาริยา เราเข้าไปในบ้านของฟิลิป ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเจ็ดคนนั้น และเราพักอยู่กับท่าน ฟิลิปมีลูกสาวสี่คน ที่ยังไม่ได้แต่งงาน และเป็นผู้เผยพระวจนะ เมื่อเราอยู่ที่นั่นหลายวันแล้ว มีชายผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง ชื่ออากาบัส ลงมาจากแคว้นยูเดีย เขามาหาเรา และเอาเข็มขัดของเปาโลผูกมือและเท้าของตนกล่าวว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสดังนี้ว่า พวกยิวในกรุงเยรูซาเล็ม จะผูกมัดคนที่เป็นเจ้าของเข็มขัดแบบเดียวกันนี้ และส่งมอบไว้ในมือของพวกต่างชาติ เมื่อเราได้ยินอย่างนั้น เรากับคนที่นั่นจึงอ้อนวอนเปาโล ไม่ให้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เปาโลตอบว่า ทำไมพวกท่านจึงร้องไห้ และทำให้ข้าพเจ้าช้ำใจ เพราะว่าข้าพเจ้าไม่เพียงแต่พร้อมที่จะให้เขาผูกมัดเท่านั้น แต่ยังพร้อมจะตายในกรุงเยรูซาเล็มด้วย เพื่อเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อท่านไม่ยอมฟังคำเกลี้ยกล่อม เราจึงหยุดพูดและกล่าวว่า ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้าเถิด ต่อมาเราเตรียมพร้อมจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม สาวกบางคนที่มาจากเมืองซีซาริยาก็ไปกับเรา พวกเขานำเราไปหาสาวกเก่าแก่ชาวเกาะไซปรัสคนหนึ่ง ชื่อมนาสัน และให้เราอาศัยอยู่กับคนนั้น เปาโลเยี่ยมยากอบ เมื่อเรามาถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้ว พวกพี่น้องก็ต้อนรับเราด้วยความยินดี วันรุ่งขึ้น เปาโลกับเราจึงเข้าไปหายากอบ และผู้ปกครองทุกคนก็อยู่ที่นั่นด้วย เมื่อเปาโลคำนับท่านเหล่านั้นแล้ว จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งปวงตามลำดับ ซึ่งพระเจ้าทรงทำท่ามกลางบรรดาคนต่างชาติ ผ่านพันธกิจของท่าน เมื่อคนทั้งหลายได้ยินจึงสรรเสริญพระเจ้า แล้วเขาทั้งหลายกล่าวกับเปาโลว่า พี่เอ๋ย ท่านเห็นหรือยังว่ามีพวกยิวสักกี่พันคนที่เชื่อถือ และพวกเขาทุกคนมีใจกระตือรือร้นในการถือธรรมบัญญัติ เขาทั้งหลายได้รับคำบอกเล่าเรื่องท่านว่า ท่านสั่งสอนพวกยิวทั้งหมดที่อยู่ในหมู่ชนต่างชาติให้ละทิ้งโมเสส และบอกว่าไม่ต้องให้บุตรของตนเข้าสุนัตหรือประพฤติตามธรรมเนียมเก่า เรื่องนี้ควรจะทำอย่างไร คนทั้งหลายคงจะทราบแล้วว่าท่านมา เพราะฉะนั้นจงทำตามสิ่งที่เราบอกท่าน คือเรามีสี่คนที่บนตัวไว้ ท่านจงพาคนเหล่านั้นไป ทำพิธีชำระตัวร่วมกับเขา และเสียเงินแทนเขาเพื่อให้เขาโกนศีรษะ คนทั้งหลายจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับท่านนั้นเป็นความเท็จ แต่ท่านเองเป็นผู้ยึดถือและปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ส่วนพวกต่างชาติที่เชื่อนั้น เราเขียนจดหมายแจ้งการตัดสินใจของเราแล้วคือ ให้เขาทั้งหลายหลีกเลี่ยงจากการกินอาหารที่ถูกนำไปบูชารูปเคารพ จากการกินเลือด จากการกินเนื้อสัตว์ที่ถูกรัดคอตาย และจากการล่วงประเวณี เปาโลจึงพาสี่คนนั้นไป และวันรุ่งขึ้นก็ทำพิธีชำระตัวด้วยกันกับเขา แล้วจึงเข้าไปในพระวิหาร ประกาศกำหนดวันเสร็จสิ้นพิธีชำระ คือวันนำเครื่องบูชามาถวายเพื่อเขาเหล่านั้นทุกคน เปาโลถูกจับในพระวิหาร เมื่อจวนครบเจ็ดวัน พวกยิวที่มาจากแคว้นเอเชีย เห็นเปาโลในพระวิหาร ก็ยุยงฝูงชนทั้งหมดแล้วจับเปาโล ร้องว่า ชนชาติอิสราเอลเอ๋ย จงช่วยกันเถิด คนนี้แหละที่เสียมสอนทุกคนทุกตำบล ให้เป็นศัตรูต่อชนชาติของเรา ต่อธรรมบัญญัติ และต่อสถานที่นี้ และยิ่งกว่านั้น เขาพาชาวกรีกเข้ามาในพระวิหารด้วย ทำให้สถานบริสุทธิ์นี้เป็นมลทิน เนื่องจากก่อนหน้านี้ คนพวกนั้นเห็นโตรฟิมัสชาวเมืองเอเฟซัสอยู่กับเปาโลในเมือง เขาจึงคิดว่าเปาโลพาคนนั้นเข้าไปในพระวิหาร แล้วคนทั้งเมืองก็ลุกฮือขึ้น ประชาชนวิ่งกรูกันเข้าไป และจับเปาโลออกจากพระวิหาร แล้วก็ปิดประตูทันที เมื่อพวกเขากำลังหาทางฆ่าเปาโล ก็มีรายงานถึงผู้บังคับกองพันว่า กรุงเยรูซาเล็มเกิดการวุ่นวายขึ้นทั้งเมือง นายพันจึงคุมพวกทหารกับบรรดานายร้อย วิ่งไปยังคนทั้งหมดทันที เมื่อเขาทั้งหลายเห็นนายพันกับพวกทหารมา จึงหยุดตีเปาโล นายพันจึงเข้าไปใกล้แล้วจับเปาโล สั่งให้เอาโซ่สองเส้นล่ามไว้ แล้วถามว่าท่านเป็นใคร และทำอะไรไปบ้าง บางคนในฝูงชนนั้นร้องว่าอย่างนี้ บางคนก็ว่าอย่างนั้น เมื่อนายพันไม่สามารถหาความจริงอะไรได้ เพราะวุ่นวายมาก จึงสั่งให้พาเปาโลเข้าไปในกรมทหาร เมื่อมาถึงบันไดแล้ว พวกทหารจึงยกตัวเปาโลขึ้น เนื่องจากความรุนแรงของฝูงชน เพราะกลุ่มคนที่ตามมาต่างร้องว่า ฆ่ามันเสีย เปาโลแก้คดีต่อหน้าประชาชน เมื่อถูกนำตัวไปจนเกือบเข้ากรมทหารแล้ว เปาโลจึงกล่าวกับนายพันว่า ข้าพเจ้าขอพูดกับท่านสักหน่อยได้ไหม นายพันจึงถามว่า เจ้ารู้ภาษากรีกด้วยหรือ เจ้าเป็นชาวอียิปต์ที่ก่อการกบฏคราวก่อน และพาพวกมือมีดสี่พันคนเข้าไปในถิ่นทุรกันดารไม่ใช่หรือ แต่เปาโลตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนยิว เกิดในเมืองทาซัส แคว้นซิลิเซีย เป็นประชากรของเมืองที่ไม่ใช่เล็กๆ ข้าพเจ้าขออนุญาตท่านพูดกับประชาชนหน่อย เมื่อนายพันอนุญาตแล้ว เปาโลจึงยืนบนขั้นบันได โบกมือต่อประชาชน เมื่อคนทั้งปวงนิ่งเงียบแล้ว ท่านจึงกล่าวกับพวกเขาเป็นภาษาฮิบรูว่า